มาตอบคำถามค่ะ พวกเราหลาย ๆ คนนะคะ สงสัยว่าระบบ The Rich Online คืออะไรนะคะ ระบบ The Rich Online นะคะ มีตั้งแต่นะคะหมวดหมู่ของสินค้านะคะ ที่ให้พวกเราหลาย ๆ คนที่ไม่มีทุนแต่อยากสร้างกำไรนะคะ อยากมีรายได้ตั้งแต่ 1 ชิ้นแรกเลยนะคะ ที่เราสามารถนะคะไปเอาลิงก์ของสินค้า ตัวที่เราถนัดไม่ว่าวันนี้เราจะถนัดด้านการขายสินค้าเกี่ยวกับอาหารเสริม หรือว่าจะเป็นหมวดหมู่ของสกินแคร์หรือหมวดหมู่อื่นๆนะคะนั่นตั้งแต่ความเชื่อเลยมีหลายรายการสินค้าในระบบของ The Rich Online มีหลายรายการให้พวกเราหลาย ๆ คนที่ไม่มีทุนไม่มีรายได้ แต่อยากมีช่องทางอีกช่องทางหนึ่งในการสร้างรายได้ให้กับตัวเอง รับกำไรขายปลีกและกำไรขายส่งนะคะ ในระบบของ The Rich Online สามารถทำได้ นี่คือนะคะ อีกส่วนหนึ่งของระบบ The Rich Online นะคะ ที่โค้ชจะมาแบ่งปันพวกเราวันนี้สำหรับคนที่มือใหม่หัดสร้างทีม มือใหม่หัดสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ ระบบ The Rich Online ก็ยังมีสอนอีกนะคะ ทุกคนและข้อดียิ่งกว่านั้นนะคะ ระบบ The Rich Online วันนี้ถ้าเราสนใจร่วมเป็น partner กับระบบเพียงแค่สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของเราวันนี้คุณรับไปเลยนะคะ สินค้าทดลองฟรี 200 บาทนะคะ มีให้เลือกมีให้กดเอาไปเลยนะคะสำหรับคนที่สนใจที่จะเป็นตัวแทน หรือสนใจที่จะอยากทดลองใช้สินค้าของระบบ The Rich Online ก่อนว่ามีคุณสมบัติอย่างไร มีอะไรบ้างที่จะให้เรารับเอาเข้าไปกดรับเอามาเพื่อใช้ฟรีนะคะ 200 บาทในการเป็นสินค้าทดลองสำหรับสมาชิกใหม่ของเราในเดือนนี้นะคะทุกคน และมีสินค้าอื่นๆ ให้เราเลือกเพื่อที่จะเอาไปสร้างกำไรรับรายได้ โดยที่ยังไม่ต้องลงทุนสต็อกสินค้า เรามีแอดมินคอยจัดส่งสินค้าให้กับพวกเราหลาย ๆ คนนะคะ ให้กับพวกเราทุกคนเลย เรามีแอดมินนะคะคอยตอบลูกค้าหรือว่าข้อสงสัยส่วนไหนที่เราเองไม่สามารถทำได้แอดมินของบริษัท The Rich Online พร้อมและยินดีที่จะให้บริการเราอยู่ตรงนี้นะคะ นี่คืออีกหนึ่งหมวดหมู่นะคะของระบบ The Rich Online และอย่าลืมนะคะ ติดตามไว้คลิปหน้าโค้ชจะมาแบ่งปันพวกเราหลาย ๆ คนว่าคนที่มีความสามารถเฉพาะตัว อย่างเช่นนะคะ สามารถทำคลิปทำวิดีโอหรือ present หรือว่าสามารถทำรีวิวทำคอนเทนต์ทำรีวิวได้เนี่ยจะได้รับสิทธิประโยชน์อะไรกับระบบ The Rich Online มีให้เราอีกนะคะ สิทธิประโยชน์เหล่านี้นะคะสำหรับคนเก่ง คนที่มีความเชี่ยวชาญด้านการใช้ระบบหรือว่าด้านการใช้ IT ในการที่จะทำคลิปทำวิดีโอ คุณมีสิทธิ์ที่จะได้รับสิทธิพิเศษกับระบบ The Rich Online ด้วยนะคะ รอตามคลิปหน้านะ เดี๋ยวโค้ชจะมาแบ่งปันพวกเราหลาย ๆ คนที่มีฝีมือทางด้านการตัดต่อคลิป การทำคลิป การทำ คลิปโปรโมท หรือว่า creator นะคะ ใครที่เป็นชาว creator อยากมีอีกหนึ่งช่องทางในการสร้างรายได้เข้าบ้านของเรา The Rich Online ไม่ให้คุณทำงานฟรีนะคะ The Rich Online จะพาพวกเราหลาย ๆ คนเข้ามาเป็นหุ้นส่วนของระบบ The Rich Online ในหมวดหมู่ของสินค้าในแต่ละสินค้านะคะ สามารถที่จะทำให้เราหลาย ๆ คนน่ะที่สนใจนะคะ อยากจะร่วมหุ้นลงทุนนะคะ จากการที่ ไม่ใช่การใช้แรงในการลงทุน แต่การใช้ความสามารถในการลงทุน ในการที่จะมาร่วมทีมในการที่จะมาเป็นอีกส่วนหนึ่งของระบบ The Rich Online นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเดี๋ยวเขาจะมาแบ่งปันนะว่าเราต้องทำอย่างไรถ้าเกิดเรามีความสามารถเกี่ยวกับการทำคลิปการทำรีวิวหรือว่าการทำสื่อโปรโมทในสินค้าตัวนั้นๆถ้าเรามีความสามารถตรงนั้นรอฟังคลิปหน้านะคะว่าโอกาสดีของคนที่จะมาทำเรามาทำสื่อรีวิวให้กับพวกเราชาว The Rich Online หรือสินค้าตัวที่คุณถนัดคุณจะได้รับสิทธิประโยชน์อะไรกับเราบ้างนะคะวันนี้มันเป็นข้อดีมากเลยนะที่โค้ชเอง ได้รับโอกาสนะคะจากคนที่อยู่ในระบบของ The Rich Online นะคะต่อเนื่องยาวนานมานะคะแล้วก็เป็นอีกคนหนึ่งที่สร้างทีมนะคะขึ้นมาเพื่อช่วย กระจายสินค้าเพื่อให้พวกเราหลายๆคนได้มีโอกาสเข้าไปเรียนรู้ในระบบ The Rich Online แล้วก็มีรายได้เข้าบ้านกันนะคะโค้ชเองเป็นอีกคนหนึ่งนะที่เป็น คนที่มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจและเป็นคนที่โชคดีมากที่อยู่ในระบบ The Rich Online และเห็นการพัฒนาของ The Rich Online มาเรื่อยๆให้เราทำงานง่ายขึ้นให้เราได้รับโอกาสมากขึ้นให้เรามีช่องทางในการที่จะสร้างรายได้ได้เร็วขึ้นขยายทีมได้เร็วขึ้นเพราะว่าระบบ The Rich Online แม้การที่เราขึ้นมาเป็นมือใหม่ในการเข้ามาอยู่บนโลกออนไลน์ The Rich Online มีสอนเราสร้างทีมไม่เป็นระบบ The Rich Online มีสอน เราวางแผนการที่จะเติบโตหรือการที่จะลงทุนไม่เป็น The Rich Online มีสอนนะคะมีคอร์สสอนด้วยนะคะ The Rich Online เราสร้างทีมไม่เป็น The Rich Online สอนทีมให้เรานะคะทุกคนนี่คือข้อดีของการที่เรามาอยู่ในระบบของ The Rich Online ทุกคนเราไม่รู้จัก The Rich Online วันนี้โค้ชจะมาเฉลยให้กับพวกเราหลายๆคนนะคนที่รักสินค้าคนที่ชอบสินค้าอาจจะได้คำตอบไปแล้วนะคะว่า เป็นคนชอบขายเป็นคนชอบทำรีวิวเป็นคนชอบขายสินค้าอาหารเสริม สินค้ามงคลสินค้าอาหารเสริมสินค้าเพื่อสุขภาพในระบบ Rich Online นะคะมีสินค้าเหล่านี้ให้พวกเราหลายๆคนนะเข้าไปหยิบสื่อเข้าไปหยิบลิงก์เพื่อเอาไปโปรโมท แล้วก็สามารถรับกำไรได้เลยตั้งแต่1ชิ้นแรกเลยนะคะโดยที่คุณยังไม่ต้องนะคะจ่ายค่าลงทุน ยังไม่ต้องแบบสต็อกสินค้าหรือว่าค่าซื้อกล่องค่าแพ็คของส่งของเดินทางไปส่งของเองอย่างเงี้ย ไม่ต้องเรามีระบบแอดมินทำงานหลังบ้านให้กับพวกเราหลายๆคนอำนวยความสะดวกจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้าของคุณถ้าแค่เพียงแค่คุณนะคะเอารูปภาพหรือเอารีวิวที่มีอยู่ในระบบของ Rich Online ในสินค้าตัวที่คุณถนัด อาหารเสริมหรือว่าเกี่ยวกับสินค้าหมวดสกินแคร์นะคะที่เรามีความถนัดในการที่จะออกมาทำออกมาแบ่งปันออกมาทดลองใช้ออกมาส่งต่อกับลูกค้าถ้าเป็นความถนัดของเราหยิบสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกมาหยิบลิงก์ตัวนั้นออกมาเพื่อส่งต่อให้กับลูกค้าเพียงแค่ลูกค้ากดสั่งซื้อในลิงก์ที่คุณเอาสมัครเป็นตัวแทนและคุณมีลิงก์และคุณก็ไปส่งต่อเมื่อส่งต่อเสร็จแล้วมีลูกค้ากดสั่งซื้อเกิดขึ้นคุณรับกำไรเข้ากระเป๋าของคุณได้เลยแบบทันทีเลยนะคะทุกคนนี่คือสิ่งที่ดีและนี่คือระบบของ Rich Online นะคะที่ทำขึ้นมาเป็นแพลตฟอร์มที่จะทำให้พวกเราหลายๆคนและหลายคนหลายๆคนนะที่นี้คือหลายๆกลุ่มที่มีความสามารถเข้ามาปลักกับเราแล้วก็มาสร้างรายได้กับระบบของเรานะคะมีอีกหลายช่องทางนะคะทุกคนไม่ใช่แค่หมวดหมู่สินค้าอย่างเดียวที่จะสามารถทำให้เรามีรายได้ได้แต่มีหมวดหมู่อื่นๆอีกต้องรอคลิปต่อไปนะคลิปนี้โค้ชขอบคุณทุกคนมากนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ